สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเรานะคะก็จะมาสัมภาษณ์บุคคลที่จะทำให้เราอิ่มได้ในเวลาหิวนะคะ นั่นก็ได้แก่
ธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ทะเลสวยฟองคลื่นเป็นประกาย ทิวเขามากมายปุยเมฆละเอียดตานั้น เป็นความงามที่ใครก็อยากได้พบสักครา ไม่แปลกใช่ไหม และฉันก็เป็นคนธรรมดาที่ไม่อาจต้านทาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรคะ
อ๋อป้าชื่อป้าติ๊กค่ะ เรียกกันง่ายๆก็คือป้าติ๊ก ป้าทำอาชีพนี้มาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
ถามเรื่องแบบการศึกษาได้ไหมคะ
อ๋อป้าจบปริญญาตรีวิไลครูสวนสุนันทาสาขาเอกการจัดการ
ประวัติการทำงาน
ทำไมถึงต้องมาทำอาชีพนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เดิมอ่ะตอนป้าเรียนจบใหม่ๆป้าบรรจุข้าราชการครูอยู่ที่กองการมัธยมศึกษากรมสามัญกระทรวงศึกษาธิการ แต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง เราทำแล้วมันไม่ใช่จะส่วนที่เราคิดว่ามันจะโอเคเพราะว่า เมื่อหลายสิบปีที่แล้วอ่ะมันมี เยอะอ่ะภาระภาระต้องส่งน้องต้องนู่นต้องนี่รายได้มันก็เลยไม่พอ แล้วก็พอมาแต่งงานก็ทำธุรกิจส่วนตัว มาตลอดแล้วมันก็ประสบผลสำเร็จ ทำธุรกิจตั้งแต่ส่งออก ส่งออกเป็นงาน handmade ส่งออกต่างประเทศทำมาสิบปี เพราะว่า
ป้าคะส่งออกอะไรเหรอคะ
เป็นพวกงาน handmade มีหมวกถักกระเป๋าถัก แล้วในร้านที่ส่งออกอ่ะมันก็เป็นอาชีพที่เราทำกาแฟสด
อืม
เข้าใจใช่ไหมคะ ทำกาแฟสดด้วย แล้วเราก็เห็นว่ากำไรที่มากพออยู่ แล้วไม่ต้องใช้ทุนเยอะก็คือร้านค้าที่เป็นแบบเนี้ย เป็นอาหารตามสั่งเป็นสเต็กเป็นกาแฟสดเป็นของกิน เราก็ทำตัวนั้นได้ประมาณห้าหกปีมันก็มันทำให้เราได้หลายๆอย่างกลับมา มาแล้วเราก็เลือกที่ จะเป็นอาชีพนี้ เหตุผลเดียวก็คือหนึ่ง เรามีเวลาเป็นของตัวเราเอง
แบบแรงจูงใจที่เปิดร้านกาแฟค่ะ
ก็นี่ไงก็คือประเด็นหลักคือหนึ่งเรามีเวลาสองเราสะจุดประสงค์หลักของป้าเลยอ่ะ ป้าต้องการสอนอาชีพให้ลูก คือ เหมือนหนูเนี่ยพ่อแม่สอนนะไม่มีใครเชื่อ แต่ถ้าเรามีร้านน่ะลูกก็ต้องกลับมาทำเขาจะไม่ทิ้งเรา แล้วมันจะเป็นวิชาชีพที่ต่อให้คุณเรียนไปสูงแค่ไหนแต่มันเป็นความสามารถที่เขาเรียนรู้ได้เอามาคู่กันได้ แล้วเราเล็งเห็นว่า เราทำมานานมันมีกำไรพอเลี้ยงตัว พอมารุ่นลูกเราเนี่ยก็ไม่ต้องลำบากแล้วเพราะว่า เราลำบากมาเราทำร้านมีบ้านมีนู่นมีนี่ให้เขาครบแล้วที่เหลือก็คือเขาจะไปรับราชการเขาจะไปทำอะไรนั่นคือเรื่องของเขาแต่เขามี อาชีพหนึ่ง ในสังคมเนี่ยที่มันเป็นอาชีพเรียบง่าย แต่มันสร้างความสุขได้มากกว่าบางอาชีพ คือหนึ่งครอบครัวมาเป็นครอบครัว เจอกันทุกวันไปทำต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับมาก็มาเจอกัน เนี่ยป้าเลือกอาชีพนี้สอง ร้านอาชีพนี้กาแฟอาหารตามสั่งสเต็กพวกเนี้ย มันทำให้เรากินข้าวพร้อมกัน จุดประสงค์ของป้า มันมันอาจจะต่างกับร้านอื่นๆเพราะว่า หนึ่งเราได้กินข้าวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกสอง ลูกได้เรียนรู้วิชาชีพโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะเขาจะเก่งไปด้วยในตัว แล้วเวลาป้าไปวัดป้าไม่อยู่เขาทำได้ สามเขารู้จักคำว่าหน้าที่ คือแทนที่คุณจะนอนตื่นสายคุณเห็นแม่เปิดเช้าคุณก็ต้องมาเช้า แล้วคุณก็ไปเรียน ป้าเลยเลือกอาชีพนี้
แล้วรายได้อะ
รายได้ดีพอสมควรเพราะว่าเมื่อก่อนป้าทำธุรกิจมีร้านต้นไม้ที่หน้าบิ๊กซีอ่ะ ห้าหกร้านเห็นไหมข้างหน้า มีร้านต้นไม้มีร้านเพชรช็อปมีร้านขนมไทย แล้วก็ร้านกาแฟ แต่ป้าก็ต้องปิดเพราะว่า ยิ่งทำเยอะมันเหมือน
ดูแลไม่ทั่ว
มันดูแลไม่ทั่วถึงการที่เราจะฝาก เงิน แล้วก็ฝากกิจการของเราไว้กับคนอื่นน่ะ มันไม่ work
ใช่
แปดปีที่ป้าทำบิ๊กซีแต่พอป้ามาได้ธุรกิจตรงนี้ ก็เลยเลิกตรงนั้นแล้วก็มาทำธุรกิจตรงหน้าโรงเรียนเนี้ย แล้วป้าเปิดมามันก็ตอบรับดีนักเรียนเต็มตลอดรายได้ก็ พอกับ การใช้จ่าย
แล้วมีแบบปัญหาอะไรบ้างไหม
ปัญหาแรกๆก็คือ ทำไม่ทัน ข้อที่สอง เราจ้างคนแล้วมันไม่ได้ดั่งใจไง เราก็เลยไม่จ้างเราก็อยู่กันเองสองตายายแล้วก็ลูก ปัญหาคือแค่นี้ แล้วก็คือส่วนเรื่องรสชาติ ที่นี่ก็เคยมากินกันแล้วเนาะอร่อยไหมล่ะ
ใช่ อร่อย
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าอร่อยก็จะบอกได้เลยว่าสูตรเล็กๆน้อยๆคือสามีของป้าโชคดีที่เขาเป็นเชฟ
โอ้โห
เขาเคยเป็นเชฟมามาสมัยก่อนนี้ เราก็เลยมาเปิดร้านสเต็กร้านแบบที่หนูเห็นเนี่ยแหละ
อ่าสุดท้ายหนูจะให้ป้าแบบแนะนำเกี่ยวกับคนที่สนใจในอาชีพนี้ค่ะ
อาชีพนี้ยอมรับว่าถ้าเรารู้จักคำว่าพอ อยู่ได้ เพราะว่า เกร็ดเล็กๆอ่ะจะบอกให้ฟังว่าเราอ่ะ สมมุติว่าเราไปทำอาชีพอื่น ซึ่งมันก็จะมีค่าใช้จ่าย ทุกๆอาชีพมันจะมีค่าใช้จ่าย ทุกทุกๆอย่างเหมือนเหมือนกัน แต่ถ้าเรารู้จักคำว่าพอ รายได้ของป้ามันก็ไม่ได้มาก สมมุติคิดง่ายๆเลยนะลูก ป้ามีรายได้วันละห้าร้อยกำไร สามสิบวัน ป้าก็ได้หมื่นห้าหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว แต่ในหมื่นห้าเนี่ย ถ้าป้าต้องไปเป็นลูกจ้างเขา คุณคิดว่าค่าเดินทางค่ารถค่าน้ำมัน ป้าจะเหลือไหม แต่ป้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ป้าอยู่กับที่แล้วป้าก็ไม่เหนื่อย พอไม่มีลูกค้าเราก็นอนพัก คุณคิดว่าอาชีพเล็กๆ แต่มันสร้างความยิ่งใหญ่ข้อที่หนึ่งคือความอบอุ่นในครอบครัว ข้อที่สองรายได้ที่แน่นอน สามเรามีเวลาได้ไปดั่งใจเรา เช่นไปวัดไปปฏิบัติธรรมไปหลายๆที่แล้วเราไม่ต้องปิดร้าน ลูกเราทำเป็น คุณว่า work ไหมล่ะ แล้วก็อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆ แม้กระทั่งร้านกาแฟเล็กๆแค่เนี้ย มันเป็นพลังยิ่งใหญ่ที่จะดีกว่าบางอาชีพที่แบบว่าทิ้งลูกไว้ แล้วก็ไปทำงาน คือความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่มีอ่ะ นี่ก็คือจุดประสงค์แรกคือป้าอยากให้ลูกของป้าโตเป็นบุคคลที่ดีในสังคม และเขาก็เรียนรู้อาชีพตรงนี้ได้ด้วย นั่นแหละ มันก็คือพ่อแม่ของป้าเขาก็ทำอาชีพแบบนี้ เราก็ไปตามอาชีพเยอะแยะเลย แต่สุดท้ายอ่ะอาชีพหลักก็คือชีวิตพวกเราอยู่แบบนี้ มันก็เลยทำมาเป็นกี่สิบปีไม่รู้ที่หนูมากินแล้วคนติดเยอะๆเนี่ย หนูว่าคนเยอะไหมร้านป้า
เยอะ
เยอะไหม
เยอะ
นั่นแหละ มันไม่ใช่ที่พิบูลนะ มันมีเป็นเวลาทั้งเทคนิค ทั้งใส่กล่อง ทั้ง Honda Suzuki คือเราจะรับทำอาหารกล่องด้วย แต่ถามว่ากำไรอ่ะเหลือพอเลยอ่ะ แล้วเราอย่าดูถูกทุกๆอาชีพ เพียงแค่เราลงมือทำมันจริงๆ แล้วก่อนอื่นอ่ะป้าอยากฝากก่อนว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ถ้าคุณรักในอาชีพนั้นๆ ความสำเร็จมันเป็นของคุณแน่นอน
อย่ากลัวที่จะทำ alright ชีวิตมันเป็น
ค่ะวันนี้ขอบคุณป้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของเรา it's mine alright so no one needs to know เพราะเรานั้นไม่สนใจ
โชคดีนะคะ
I say we should do it จะไม่ได้กวน anybody เพราะต่อจากนี้เป็นธรรมดาถ้าใครจะมาหรือใครจะไปอย่าอยู่อย่างนี้ให้เสียเวลา มันทรมานไม่ทำอะไร You know that anything can happen boy and time is right you know it boy แค่เราได้ทำเต็มที่ then let it be เพราะตอนนี้อยาก
อยากจะหยุดเวลาแล้ว run away ไปให้ไกล ไม่ว่าในวันพรุ่งนี้จะดีหรือร้ายก็ไม่เป็นไร ไม่อยากจะปล่อยให้ฝันของเราต้องล่องลอยไป ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ถ้าเราได้พบสิ่งใหม่ อยากจะหยุดเวลาแล้ว run away ไปให้ไกล ไม่ว่าในวันพรุ่งนี้จะดีหรือร้ายก็ไม่เป็นไร ยังอยากทำตามความฝันของเราที่มีอยู่ อย่างน้อยมีเธอเคียงข้างอยู่ พร้อมแล้วเดินต่อไป
อ้อ
ต่อไป
ตั้งแต่เล็กจนโตมีความฝัน ผู้ใหญ่บอกทำดีมีรางวัลมานั่งต่อเลโก้เหมือนวันนั้น The best thing to do having fun พ่อแม่ก็เคยบอก be a man.